สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยว มาชมนะครับ ความงามของ สำนักสงฆ์เขาพนมสัจธรรมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะครับ โอเค ครับสงสัยไหมครับ อยู่ที่ไหน อยู่ในหมู่ หมู่ ยี่สิบสี่ บ้านใหม่ชัยมงคลนะครับตำบลบ้านกลางอำเภอบางทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีอะไรเยอะนะครับ อันซีน เดี๋ยวหลังจะพาไปดูอีกนะครับ